ชายคนนี้ยืนตัวตรงต่อหน้าเหล็กร้อนสองแท่งที่เจาะเข้ามาใกล้กับดวงตา แต่เขาไม่กระพริบตาแม้แต่นิด ไม่มีความกลัว นี่ไม่ใช่การทรมาน แต่มันคือบททดสอบก่อนเข้าแก๊ง จากนั้นหัวหน้าใหญ่เดินเข้ามาเอง พร้อมกาน้ำเดือด แล้วเทชาให้สมาชิกทุกคนด้วยมือของตัวเอง ทุกคนโดนน้ำร้อนลวกมือจนถ้วยร่วง แต่เขากลับนิ่ง แค่ยกถ้วยขึ้นแล้วกระดกชาร้อนหมดในคำเดียว หัวหน้าแก๊งถึงกับชะงัก และประกาศทันทีว่าถ้าหมอนี่สามารถจัดการแก๊งคู่แข่งได้ เขาจะรับเป็นลูกบุญธรรมทันที พร้อมกับเงินทองและผู้หญิงไม่อั้น แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าหมอนี่คือสายลับที่ถูกส่งมาเพื่อโค่นเครือข่ายใต้ดินทั้งหมด และภารกิจแรกก็คือ ซื้อใจหัวหน้าใหญ่ให้ได้ เขาไม่รอช้า บุกเดี่ยวไปยังรังของแก๊งศัตรู ฝ่ายตรงข้ามก็ไม่รู้ว่าเขาคือใคร เห็นว่าหน้าใหม่ก็เลยคว้าดาบขึ้นมาฟันแบบไม่ลังเล แต่ไม่ว่าจะแทงหรือฟันเขาก็หลบได้ทั้งหมดก่อนที่จะสวนกลับด้วยหมัดเดียว จนอีกฝ่ายล้มทั้งยืน ก่อนที่จะอัดร่างอีกฝ่ายกระเด็นไปโดนดาบตัวเองที่ปักไว้ แต่นี่ยังไม่ใช่จุดจบ มันคือแค่จุดเริ่มต้นของแผน ภารกิจต่อไปนำหัวศัตรูกลับไปให้หัวหน้าใหญ่ให้ได้